สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ 2 บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ 088 817 5545 หรือแอดไลน์ผ่าน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ลดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
โอ้ทำไมเสียงเบาจังเลยเสียงเบาจังเลยน้อง
สวัสดีคุณริวด้วยนะคะ เบ้าเหรอคะ
โอเค
ชัดไหม
เริ่มจะดังขึ้นอ้าวโอเค
โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
ลดานะครับเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่าห้องดับจิตนะเรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2554 ย้อนไปเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนฝากมา เพื่อนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะ
ครับ
อันนี้ถ้าอาจจะมีคนเคยฟังบ้างแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่านานมากแล้วล่ะค่ะ
อืมอืม
เคยเล่าถ่ายทอดเอาไว้นานมากๆเมื่อปี54เนี่ย
ได้ครับ
ให้ชื่อเพื่อนว่าคุณนุชนะคะคุณนุชเนี่ย เขาก็จะมีคุณย่าอยู่คนหนึ่งของเขาเนี่ยแหละ คุณย่าก็จะเป็นคนแก่ใจดีทั่วไปเลยนะคะ ทีนี้คุณย่าจะป่วยเป็นโรคเบาหวาน เขาเรียกว่าโรคยอดฮิตเนาะของคนไทยนี่แหละ
อืม อืม
นะ ป่วยอยู่หลายปีเหมือนกันค่ะก็คือจะอาการก็เหมือนคนเป็นโรคเบาหวานทั่วไปแล้วก็อยู่ดีๆด้วยอายุมากก็จะมีโรคแทรกซ้อนนู่นนี่ก็ทำให้ทรุดลงไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ในจังหวะหนึ่ง คุณย่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณนุชกับคุณย่าเนี่ยอยู่คนละบ้าน
อืม
ซึ่งคุณย่าเนี่ย เป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วตั้งแต่คุณนุชจำความได้ก็รู้สึกว่าคุณย่าเนี่ยมีเซนส์นะ แบบคอยจะทักเนี่ยอย่างคุณย่าอยู่บ้านเนี้ย บ้านคุณย่า ก็ คุณนุช โทรมาหาหรือบางทีก็โทรไป บอกสิให้เก็บผ้าเดี๋ยวฝนจะตกละเก็บผ้าหรือยังอะไรเงี้ย
อืม
คือรู้ได้ไงว่าซักผ้าตากผ้าไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่างที่คุณย่ามักจะบอก
อืม
เหตุการณ์แบบที่บ้านนี้แล้วไปรู้อีกบ้านถึงบ้านคุณย่าอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีใครบอกไม่มีใครคุย
อืม ครับ
ก็เด็กๆคุณนุชก็จะแบบคุณย่าก็แบบมีเซนส์ซึ่งคุณย่าก็จะบอกว่าตัวแกเนี่ยมีกุมารกระซิบ
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงไม่จริงอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ จนกระทั่งคุณย่าเนี่ยป่วย จนอาการแบบ เริ่มแบบเป็นหนักมากขึ้นเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมาก
ครับ
วันหนึ่งก็เลยไปรักษาตัวที่บ้านคุณนุชด้วยเนื่องจากว่ามีคนดูแลได้ดีกว่า นะคะมีหลายๆคนจะดูแลได้ดีกว่า คุณย่าไปบ้านคุณนุชเนี่ย ก็ในช่วงนั้นนะคะด้วยการป่วยหนักเนาะ เริ่มเพ้อนะคะ
อืม
เริ่มมีอาการเหมือนเพ้อแล้วก็ ในบางจังหวะมีอาการรู้สึกตัวดีคุยถามตอบรู้เรื่องแต่ก็บอกว่าเนี่ย บ้านเนี้ย มีคนมารำเนี่ยให้ดูเนี่ยรำสวยจังเลย
อืม
เกิดมาไม่เคยเห็นชุดแบบนี้เลยเกิดมาไม่เคยเห็นใครรำได้สวยอ่อนช้อยขนาดนี้มาก่อน
เออ
คุณนุชก็บอกหนูไม่เห็นย่าไม่เห็นเลยว่าใครนะคะคุณย่าก็บอกเนี่ยเขายืนยิ้มให้เราใหญ่เลยไม่เห็นเหรอ
อืม
นะคะคุณนุชแล้วก็ คนในบ้านก็จะทำหน้างงๆกันว่า เอ๊ะเห็นอะไรอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านคุณนุชเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
บ้านหลังนี้เขาก็มีเหตุการณ์เหมือนเจอเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ด้วยณตอนนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านก็คิดว่าน่าจะเป็นอาการเหมือนระยะสุดท้ายของคุณย่าที่เริ่มเพ้อเนาะ
ครับ
จนสุดท้ายแล้วก็คือพาคุณย่าเข้าโรงพยาบาล เมื่อเข้าโรงพยาบาลในครั้งเนี้ยก็เป็นครั้งสุดท้ายของคุณย่าเลยนะคะก็ซึ่ง แน่นอนป่วยหนัก เสียชีวิตในที่สุด
อืม
นะ ก็เลยแบบลงความเห็นกันไว้ว่าที่เห็นที่บ้านคุณนุชอาจจะเป็นด้วยคุณย่าเพ้อแล้ว
อืม
หรือเป็นการเห็นในวาระสุดท้ายของคนที่เขากำลังจะจากไป
ครับ
นะคะอาจจะเห็น นางฟ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะตามความเชื่อนะว่าแบบ ทำบุญเยอะก็จะเห็นสิ่งดีๆก่อนที่จะจากไป
อืม
ทีนี้พอจังหวะนั้นด้วยคุณย่าเสียชีวิตก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลนี้ก็อยู่ใจกลางกรุงเทพนี่แหละค่ะ โรงพยาบาลเขาบอกว่า เนี่ยคุณย่าเสียชีวิตแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเวลาเกือบ 5 โมงเย็น จะ อาบน้ำแต่งตัวให้คุณย่าเอง หรือจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยทำให้
อืม
นะคะ เพราะว่า ถ้าโรงพยาบาลทำให้ก็จะมีค่าใช้จ่ายหน่อย
ครับ
มี เขาเรียกว่า เขาเรียกเป็นค่าบริการจากทางโรงพยาบาลเนาะเพิ่มเติมนะคะ
อืม อืม
โดยตอนนั้นเนี่ยคุณนุชกับ ญาติเนี่ย ก็บอกว่าเดี๋ยวทำเองดีกว่าเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายอยากให้คุณย่าแบบ
ครับ
รู้สึกดีใจที่มีลูกหลานมาทำให้
อืม
ทุกคนก็อยากทำให้คุณย่า ในตอนนั้นก็เจ้าหน้าที่อะค่ะได้เข็นคุณย่าไปก่อน เข็นไปที่ห้องดับจิตนี่แหละค่ะ เข็นนำไปแล้วก็คุณนุชกับญาติก็ไปจัดการเรื่องเอกสารเนาะ อะไรเรียบร้อยและก็ตามไปยังห้องดับจิต เปิดประตูเข้าไปนะคะให้นึกภาพห้องโล่งๆห้องหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งตรงกลางห้องก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรคะหลุมอะที่มันเป็น
เตียงสแตนเลส
หลุมยาวๆนั่นแหละค่ะมันเป็นสแตนเลสเป็นตะแกรง
อา ครับ
เป็นเหมือนกับซิงค์ล้างจานที่เป็นยาวๆมีตะแกรงพาดอยู่
อืม
ตัวคุณย่าก็ขึ้นไปนอนบนนั้นได้นะคะนอนพาดไป เขาก็ อาบน้ำเนาะญาติแล้วคุณนุชเนี่ยก็อาบน้ำปะแป้ง
อืม
แต่งตัวให้คุณย่าทำอะไรแบบ ตามขั้นตอนเลย
อืม
นะคะ ซึ่งในขณะตอนนั้นเนี่ย ห้องมันโล่งๆเนี่ย ไม่มีใครนะคะ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่คนหนึ่งซึ่ง เขาก็เดินเข้าเดินออกนั่นแหละเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็เป็นผู้ชายเนาะใส่ชุดบุรุษพยาบาลนะคะคนที่เข็นเตียงมานั่นแหละเขาก็ไม่ได้ว่าอยู่ตรงนั้นตลอดนะ ในห้องก็จะมีญาติมีคุณนุชแล้วก็มีคุณแม่
อืม
แล้วก็คนอื่นๆก็ อาจจะไม่ได้เข้ามานะคะก็จะมีไปอย่างอื่นกันบ้างเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้รู้ข่าวกันซะเต็มที่ ก็คุณนุชคุณแม่เนี่ยจะเป็นหลักที่อยู่ในห้องนั้นเลย ในขณะที่คุณนุชเนี่ยเขากำลังอาบน้ำให้คุณย่าเนี่ย หางตาค่ะ หางตาเขาไปเห็นมันเป็นจังหวะแบบคนเรา ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นหางตาว่ามีคนน่ะ
อืม
เดินอยู่ในห้องนั้นแหละ
อืม
นะมีคนคนหนึ่งเดินอยู่ในห้องนั้น ซึ่งก็มองรู้ว่าเป็นผู้หญิงอะเพราะเขาใส่กระโปรงพลิ้วๆนะคะ เขาก็เหมือนมาหยิบหาอะไรอย่างเงี้ย คุณนุชก็ไม่ได้สังเกตอะไรตอนแรกก็คิดว่าเจ้าหน้าที่แหละทั่วไป ก็โอเคเขาก็หายไปนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทำไปต่อเนื่อง ก็ ครั้งที่สอง ระยะเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่งครั้งที่สองผู้หญิงคนนี้ก็เดินมาอีก ซึ่งเดินมาคราวนี้ก็ หันไป มองหน่อย คุณนุชก็เห็นหางตาก่อนแล้วก็หันไปมองว่าเฮ้ยคนนี้เขามาทำอะไรก็ตาม
อืม
สัญชาตญาณมนุษย์เนาะ ก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีขาวนะคะเป็นเสื้อสีขาวแขนกุด เป็นกระโปรงสีแดง เป็นชุดเหมือนพนักงานสาวๆออฟฟิศทั่วไปนะคะ
อืมอืมอืม
ทาเล็บสีแดงด้วยนะ
อา
เล็บมือเล็บเท้าสีแดงขาวใช่ ก็ใส่รองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าแตะ คุณนุชเขาก็คิดว่าแบบ เจ้าหน้าที่ ในห้อง โรงพยาบาลแน่ๆเลยแต่ทำไมไม่ใส่ชุดพยาบาลใช่ไหมคะปกติเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุดพยาบาลเนาะแต่คนนี้ทำไมแบบ
อืม
ใส่ชุดแบบนี้ก็เลยไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นคนจดเอกสารเดินเอกสารทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเนาะก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็เดินหายเข้าไปข้างหลังนะคะซึ่งคุณนุชก็มองตามนะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น ด้านหลังคุณนุชเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็นฉากที่เป็นผนังอะค่ะผนังปูนนะ
อืมอืม
ซึ่งมันสามารถเดินเข้าไปในนั้นได้อีก
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนไม่ได้มีประตูอะไรแต่เป็นเหมือนฉากเหลื่อมๆเหมือนมันเป็นผนังเหลื่อมๆกันนะคะแล้วก็มีเดินเข้าไปได้คุณนุชก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสำนักงานนะคะน่าจะเป็นแบบ ที่เก็บเอกสารอะไรแบบนี้แหละ ทีนี้เขาก็อาบน้ำแต่งตัวจนเสร็จแล้วล่ะ ก็เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วก็ปะแป้งหวีผมอย่างดีเลย ผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกมาอีกค่ะ
อืม
นี่คุณนุชก็หันไปมองอีกก็เห็นเขาชัดๆนะทีนี้เห็นชัดมากว่า เขาเนี่ย ลักษณะหน้าตาเนี่ยเหมือน สาวจีนเลย
อืมอืม
แบบจีนเลยอะนะคะที่ไม่ใช่ก็ดูเป็นคนหมวยก็อาจจะดูไม่ออกว่าเป็นคนไทยจีนไหมหรือเป็นคนจีนเลยแต่เป็นลักษณะนั้นนะคะขาวมากแล้วก็
ครับ
ทาเล็บสีแดงนะคะเล็บมือเล็บเท้าชุดกระโปรง ตัวเองก็คิดว่า นี่เจ้าหน้าที่อะแต่งตัวแบบเนี้ยมันฉูดฉาดนะเพราะสีสันมันในห้องดับจิตอะ
อืม
มันไม่ควรที่จะเป็นสีสันขนาดนี้ถูกไหมคะ
ครับ
เขาก็มอง แปลกจังเลย ผู้หญิงคนนี้เขาเดินเหมือนพลางก้มหาก้มมองก้มดูอย่างเงี้ยค่ะ ดูมองหาแล้วก็หาไม่เจอนะก็ไม่ได้หยิบอะไรนะคะปากกงปากกาอะไรก็ไม่ได้หยิบแต่เหมือนลักษณะแบบก้มก้มเงยเงยหาใต้นู้นใต้นี้ซึ่งในห้องนั้นน่ะเอาจริงๆมันไม่ได้มีโต๊ะอะไรมากมายนอกจาก ซิงค์อ่างใหญ่ๆนั้นแล้วก็อาจจะมีโต๊ะเล็กๆที่เขาเอาไว้วางอยู่ด้านหน้านิดเดียวนะคะโต๊ะเล็กๆที่มีลิ้นชักที่แบบอาจจะมีคนนั่งเฝ้าอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ก็คือแบบ ก็ก้มเงยก้มเงยจน ผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้าไปข้างในเหมือนเดิม
อืม อืม
ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยก็อาบน้ำแต่งตัวคุณย่าเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ก็คุยกันเจ้าหน้าที่ก็อ่ะโอเค วันนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วอ่ะ แต่ว่ายังออกไม่ได้นะเพราะว่าคุณย่าเนี่ยต้องนอนค้างพักผ่อนที่ห้องดับจิต1คืนเพราะตอนนี้มันเป็นเวลา6
อืม
โมงแล้วมันโพล้เพล้นะคะไม่สามารถเอาออกไปได้หรือทำการใดๆนะก็เอาคุณย่าฝากไว้ที่นี่ก่อน
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเข็นเตียงคุณย่านำไปค่ะ คุณนุชก็ยืนรอก่อนว่าเจ้าหน้าที่จะเข็นไปไหนก็คิดไว้แล้วว่าต้องออกประตูแน่ๆ แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่คือเข็นเข้าไปข้างใน
อืม
ที่บอกว่าเป็นกำแพงเป็นฉากเหลื่อมๆนะคะ
อาๆ
ที่ผู้หญิงคนนั้นเดินออกมา
ๆครับ
ตอนนั้นคุณนุชก็คิดในใจว่าเฮ้ย เขาเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปทำอะไรวะ
อืม
ก็คิดอย่างนี้เนาะว่า
อืม
เพราะว่าด้วยความใส่เสื้อแขนกุดด้วยอ่ะ มันหนาวอ่ะถ้าอากาศที่เหมือนเราดูละครดูหนังกันตั้งแต่เด็กว่าในห้องดับจิตอ่ะห้องเย็นมันต้องเย็นถูกไหมคะ
ถูกต้อง
คุณนุชเขาก็เดินตามเจ้าหน้าที่ไปด้วยใจตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมๆว่า แต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้คิดเรื่องผีนะแต่เขาแค่คิดว่า มันแปลกอะผู้หญิงคนนั้นไปไหนอะ
อืมอืม
แล้วหายไปเอ๊ะหรือข้างในนี้จะมีห้องแยกไปอีกหรือมีประตูออกหรืออะไรนะคะ สรุปว่าเจ้าหน้าที่พาเข็นเข้าไป เข็นเตียงเข้าไปเข็นเตียงเข้าไปตามซอกตามทางเข้าไปปุ๊บ เจอกับ ซองลิ้นชักที่ใส่ศพอะค่ะพี่เนตร
อืม
สองข้างสองฝั่ง
ครับ
ไม่ประตูนะคะ ไม่มีทางออก ในนั้นเย็นมาก
อืม
คุณนุชบอกว่าหนาวมากเลย มันไม่มีผู้คนใดที่จะสามารถ เดินเข้ามาแล้วอยู่ในเนี้ย
เออ
ด้วยอากาศแบบเนี้ยนานๆได้หรอก
ครับ
หรืออาจจะต้องแบบ ชุดคนนั้นน่ะไม่น่าจะอยู่ได้แล้วเขาเข้ามาทำไมแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในห้องตอนนี้ด้วย
อืม
คุณนุชไม่ได้เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ในห้องณตอนนี้เลย
ครับ
นะคะ เขาก็ ตอนนั้นจิตใจก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเพียงแค่คิดว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาหายไปไหน
อืม
เขาไปไหนวะเขาก็เดินเข้ามาในเนี้ย ไม่ได้ออกไปเลยนะประตูทางเข้ามันก็มีแค่ทางเดียวที่เข็นคุณย่าเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ่ะ เดี๋ยวคุณย่าเนาะ เดี๋ยวใส่ในลิ้นชักนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเอาใส่ลิ้นชักแรกเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ออกง่ายๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปละพรุ่งนี้เช้าก็ยังไงญาติมารับแต่เช้าอยู่ละ เจ้าหน้าที่ก็สไลด์ลิ้นชักแรกออกมาเลยติ
อืม
ด แถวแรกเลย
ครับ
พรืด ซึ่งลิ้นชักนั้นน่ะ ไม่มีป้ายชื่อนะคะ
อืม
ในห้องนั้นน่ะมีป้ายชื่ออยู่2ลิ้นชักอยู่1ลิ้นชัก ป้ายชื่อที่ติดชื่ออยู่1ลิ้นชักคุณนุชเนี่ยหันไปมองเนี่ยเห็นอยู่ละว่า
อืมอืม
ลิ้นชักหนึ่งเนี่ยมันมีป้ายชื่อตอนนั้นน่ะคิดในใจก็กลัวแหละเกรงอยู่ว่ามีศพ เพราะว่ามีชื่อ อีกลิ้นชักหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ดึงออกมาไม่มีชื่อดึงพรืดออกมาก็จะเอาคุณย่าใส่แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือ ผู้หญิงทาเล็บแดงค่ะ
อืม คนนั้น
เท้าโผล่มาก่อน
อืม
ผู้หญิงเท้าผู้หญิงทาเล็บสีแดง กระโปรงสีแดง เสื้อสีขาว
เฮ้ย
ไม่ชัดเจนแบบ ใช่เลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาดึงออกมาเขาก็ดึงมาจนแบบพรืดออกมาสุดอะค่ะ ด้วยความแบบดึงแรงหน่อย สไลด์ออกมา
อาๆ
เจ้าหน้าที่ก็แบบเฮ้ย เอ้า มีคนนี่แล้วใครเอาคนมาไว้ตรงนี้คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารู้ว่า ในห้องนั้นเนี่ยมี1ศพ มีศพแค่เพียงศพเดียวค่ะ
อาๆครับ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ศพเดียว และคุณย่าก็เป็นผู้เสียชีวิตรายที่2
อืม
นั่นก็คือเท่ากับว่าเขาติดชื่อผิด ผู้หญิงคนนั้นอยู่ในลิ้นชักนั้นน่ะถูกแล้ว แต่ชื่อเนี่ยดันไปติดผิดลิ้นชัก
อื ม
นะหรือการสื่อสารกันอย่างไรไม่ทราบของเจ้าหน้าที่นะคะ
อืม
โดยที่ผู้หญิงคนนั้นก็น่าจะไม่ได้อยู่แค่วันเดียวอาจจะอยู่วันสองวันอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่ทราบว่าเขาโดนอะไรมาหรือเป็น
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ทราบเลย
อืม
ทีนี้คุณนุช พอเห็นภาพนั้นน่ะ สิ่งที่เห็นคืออึ้ง ตกใจ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกคือ ช็อตไปเลยอะค่ะ
ครับ
ช็อตแบบเหมือนโลกมันหยุดหมุนแล้วก็มองแบบ เฮ้ย มันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่ง เจ้าหน้าที่เขาก็ ปิดไปปิดลิ้นชักแล้วก็เอาคุณย่าไปใส่ไปอีกลิ้นชักหนึ่ง
ครับ
ลิ้นชักถัดไป แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการสลับเปลี่ยนป้ายชื่อนะ เขาก็ยังเห็นว่าแบบปิดไปแล้วก็นำคุณย่าใส่ไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คงไปดำเนินการทีหลังจากนั้นพอคุณย่าใส่ลิ้นชักไปเสร็จสรรพ ญาติก็ออกไปข้างนอก
อืม
คุณนุชก็แบบ ออกไปด้วยความแบบ โลกหยุดหมุนน่ะค่ะ
อืม
สิ่งที่เห็นเมื่อกี้นี่คืออะไรเจอจังๆจะๆแบบนั้นเลยเหรอ เขามาในลักษณะแบบชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ก็เลยมายืนคิดว่าเขาหาอะไรวะเขามายืนหาอะไร ก็สิ่งที่คิดได้ก็คือน่าจะหาป้ายชื่อตัวเอง
อืม
ชื่อฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ เรื่องราวก็มีสั้นๆประมาณนี้ค่ะพี่เนตร
อื ม
จากนั้นก็นำคุณย่าออกไปตอนเช้าตามปกติ
เออ
แต่คุณนุชก็ไม่ได้เข้าห้องนั้นอีกแล้วนะ
ครับ
กลัว ค่ะ
อืม
อืม
คือเรื่องราว
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นๆหน่อย
ในห้องดับจิตนะ
ค่ะ
มันก็มีเรื่องมาเล่าเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นสมัยแต่ก่อนนะครับยิ่ง
ใช่
เขาใช้ ห้องชันสูตรเนี่ย ปนกันกับห้องดับจิตอ่ะ ก็คือใช้พื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ที่
อืม
แต่ก่อนเนี่ยห้องชันสูตรเนี่ยยังไม่ได้รับความสนใจสำคัญเท่าไหร่นักในสมัยหนึ่งนะเนาะ หลายปีก่อนนะครับมันยังไม่ค่อยมีแพร่หลายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นัก แล้วก็เรื่องลักษณะลดาเนี่ย โอ้มีมาพูดเยอะมีมาเล่าให้ฟังเยอะนะครับจากพี่ๆกู้ภัยอะไรเงี้ย
ใช่ๆ
บางทีที่ศพนะต้องดันเข้ามาเข็นเข้ามาแล้วเวลาดึกๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะมีเรื่องเล่าที่ว่าเวลาที่ศพนะครับบางทีเสียชีวิต2ศพ3ศพเนี่ย หลังจากนั้นมันก็ดันไปเก็บไว้ก่อนในห้องเย็นเขาเรียกห้องเย็นนะ ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
รับการอาบน้ำยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับก็เก็บไว้ก่อนเนื่องจากว่าถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยมันจะมีกลิ่นอะไรประมาณนั้น ก็พยายามจะดันเข้าไปอะไรเงี้ยอย่างน้องๆกู้ภัยเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าในขณะที่ดันเข้าไปนะพี่เนตร3ศพอย่างเงี้ยเวลาเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ย
อื ม ค่ะ
นะครับเพื่อจะทำการอาบน้ำศพวินิจฉัยหรือทำการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อไหมเวลาที่ผมดันเข้าไปแล้วเนี่ย พอออกมาเนี่ยก็ยืนรอนะเอกสารไปเซ็นเอกสารเพื่อจะนะครับมาส่งเสร็จแล้วอะไรประมาณเนี้ย มีคนคุยกัน
อืม ค่ะ
เออมีคนคุยกันนะในห้องนั้นอะ แล้วก็บอกว่าเสียงมันแซดมากเสียงคุยเนี่ยแซดมากแกยังคิดในใจว่าคนเปิดวิทยุเปล่า
อืม
พยายามหาต้นตอของเสียงนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามคนนะ ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงที่มันได้ยินก็คืออยู่ในห้องดับจิต
อ
และเชื่อไหมทั้งสามคนเนี่ยลองตัดสินใจว่าเฮ้ยเราก็มากันเยอะเว้ย
ื ม ค่ะ
นะว่าเอาไงดีจะเปิดเข้าไปดูไหมให้รู้แน่เลยว่าข้างในนี่มันจริงไหมคุยกันเนี่ย นะครับ
ค่ะ
เออ แกตัดสินใจนะสามคนเนี่ย เปิดเข้าไป เพราะว่าตอนนั้นเอาเอกสารเนี่ยนะครับเอาไปให้คนที่เฝ้าดูแลเนี่ยนะครับเอาไปยื่นให้โรงพยาบาลเพื่อจะเซ็นรับทราบว่าเนี่ยนำศพมาแล้วชื่อนี้นามกุลนี้ตรวจเช็คถูกต้อง
อืมค่ะ อาใช่ ค่ะ อา
เขาก็เปิดประตูเข้าไปเชื่อไปว่าแบบน้องมันแทบช็อกอะ
ค่ะ
ศพที่นอนก็ยังนอนอยู่ฮะ แต่ศพที่ในอยู่ในลิ้นชัก
3 ศพเลยไหมคะ?
ลิ้นชักมันดันออกมา
อ๋อ โอ
แล้วก็มีคน้นั่งอยู่ตรงลิ้นชัก สามสี่คนประมาณว่า
ฮะ
เหมือนกูมีสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วอะประมาณเนี้ย
อันนี้คือเห็น
สาม
ที่ว่าคนนั่งอยู่บนลิ้นชักนี่ก็คือ
เป็นศพ
เป็นวิญญาณ แล้ว
ใช่
เหรอ?
เป็นศพที่เขาใส่ไว้ในลิ้นชักไงสแตนเลสอะแล้วก็จะดึงออกมาเนี่ย
ค่ะ ๆ
มันโดนชักออกมาสามสี่ลิ้นชักแล้วก็แบบเหมือนกับ มานั่งคุยกันว่าประมาณว่า มีสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วอะไรประมาณนั้น ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยเห็นทั้งสามคนเลยอืม
อ๋อ เนี่ยจริงๆ ค่ะ ค่ะ จริง ๆ ยอมใจคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในห้องดับจิตเลยนะคะ
อืม
คือเก่งมาก ๆ นะ กล้ามาก
อืม
และเชื่อว่าเขาน่าจะต้องเคยเจอกับอะไรเหล่าเนี้ยเยอะมากแต่ว่าก็มองเป็นเรื่องชินหรือปกติไปแล้ว
อืม ใช่ใช่นะครับเพราะว่าต้องอยู่เวรไงคนที่ดูแลตรงหน้าห้องดับจิตเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่
อืมค่ะ
เกิดอุบัติเหตุก็ต้องมีคนมาเปิดถูกป่ะ มาเปิดแล้วเก็บศพสมัยนั้นน่ะนะครับห้องดับจิตเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะแล้วเวลาที่มีศพไปเยอะเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นจะต้องเอาเข้าห้องดับจิตให้หมดอย่างเงี้ย นะครับก็จะมีเตียงเรียงกันระเน่ระนาดเลยเยอะเลยแล้วก็
อืมใชๆ
ผมเคยถามนะพี่เคยถามว่าทำไมต้องมีคนเฝ้าไม่เข้าใจก็ปิดประตูไปเลยเขาบอกว่าเวลาที่ปิดไปแล้วเนี่ยเวลาที่ศพมาเนี่ยก็ต้องไปเรียกไปตามอีก
ค่ะ
เออบางทีก็
อ๋อ
ต้องอยู่เฝ้าอะนะเพราะว่าในโรงพยาบาลเนี่ยบางครั้งมันก็มีคนเสียชีวิตทุกวัน
อา ๆเราระบุเวลาไม่ได้
เสียชีวิตทุกวัน ใช่ระบุเวลาไม่ได้ก็ต้องจำเป็นต้องมีคนเฝ้าและคนที่เฝ้าห้องดับจิตนะ
ค่ะ อืม
เชื่อไหมว่ามีเรื่องเล่าเยอะมากมาย เออ
ใช่ค่ะ
นะครับพอระดาเล่าเรื่องเนี้ยอืม
หนูแค่เดินผ่านนี่ ใช่ หนูแค่เดินผ่านนี่ก็คือขนลุกไปหมดแล้วค่ะ มันจินตนาการไปได้ไกลมากเลยว่าอุ๊ย
เออ
มันเอาง่ายๆว่าแค่เราอยู่ใกล้ศพเราก็กลัวแล้ว <chuckles> ด้วยความเราเป็นคนขี้กลัวนะกลัววิญญาณกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
เออเออ ครับ
เฮ้ย <tsk> โอ้โฮน่ากลัวอะไรเงี้ย
อืมเออ
แต่คนที่เขาต้องอยู่ตรงนั้นน่ะศพทุกแต่เขาชินน่ะค่ะพี่เนตรหนูคิดว่าเขาชินเพราะว่า
ใช่ใช่
เจอทุกวันทุกเวลา
มันเป็นมันเป็นงานมันเป็นงาน
ใช่ๆยังนึกไปถึงคุณหมอที่แบบเวลาผ่าศพผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบ
เออ อืม
<tsk> มองไปในลักษณะของเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เนาะซึ่งแบบ
เนี่ยเคยเล่าเรื่องไว้ชื่อเรื่องว่าหมอชันสูตรลองไปหาฟังดูฮะเพื่อนๆนะครับก็เป็นถึงขนาดที่ว่าคุณหมอท่านเนี้ย
นับถือใจ ค่ะ อืม
ถึงขนาดต้องลาออกเลยอะลองไปหาฟังดู
โอ้โฮ
นะครับใช่ใช่
ขนาดคุณหมอต้องลาออก
ใช่ต้องลาออกเลยนะครับต้องลาออกเลย
<chuckles> ค่ะ
อ่ะโอเคเรื่องราวประมาณนี้ครับกับคุณลดาที่นำเรื่องราวมานะครับก่อนจะวางสายไปอ้าวเดี๋ยวให้ลดาฝากสักนิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อเผื่อจะใครอยากจะไปนะครับดูดวงกับน้องลดานะครับติดต่อทางไหนอะไรยังไงเชิญครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงดูไพ่ยิปซีเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เข้าปีที่ 7 แล้วก็ยังคงดูคุยกับ เพื่อนๆ เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นมากกว่าหมอดูคือเราเป็นเพื่อนกันนะอันนี้สโลแกนนะคะ
อืม ครับ
ก็ใครที่มีปัญหาเนาะนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ จะเรื่องลี้ลับก็ได้นะ จะเรื่องแบบอะไรต่างๆ
อืม
สามารถมาคุยกันได้ คุณไสยมนต์ดำบางคนก็มาคุยนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ ก็ ราคาเริ่มต้น 199 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามีแบบพิมพ์ก็ถูกเลยนะคะแบบพิมพ์ด้วยก็ไม่ถึงนะคะ
อืม ครับ
หลักสิบเท่านั้น
อืม
ค่ะ ก็ ใครที่มีปัญหาทุกข์ใจนะ อยากคุยกันนะคะ ในเหมือนเพื่อนนะ เหมือนพี่สาว เหมือนเพื่อนพี่สาวน้องสาวคุยกันง่ายๆเลยนะคะ ก็มาปรึกษาได้ สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID นะคะลดานาถ
อืม
LADANAT นะคะ หรือว่าเบอร์โทร 086-900-7922 ก็ได้ค่ะ
อืมอ้าวนะครับยังไงก็ติดต่อไป
นะคะ ก็มาคุยกันหรือจะใน TikTok ก็จะมีบางทีดูดวงฟรีก็มีค่ะ
เออเออ
เป็นแบบว่าคลิปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลดาทาลอต
ครับ อ่า
นะคะ
อ่าอ่า เอาละฮะขอบคุณมากๆลดาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะ
ค่ะ ขอบคุณพี่เนตรเช่นกันค่ะ
ได้ครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเรื่องยาวๆเท่าไหร่เลย <chuckles> อยากได้เรื่องยาวๆมาเล่าให้เหมือนกัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ หลายคนก็ภาวนาให้เจอผี
นะคะขอบคุณพี่เนตรแล้วก็ <chuckles> สาธุค่ะ
<laughs> เออ
<chuckles> จะได้มาเล่า <chuckles>
โอเค โอเค
ขอบคุณพี่เนตรแล้วก็ FC ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ